Rare item อีกหนึ่งคันพี่ โอ้โห FK RS มีจำนวนจำกัดในประเทศไทยนะพี่ มาอยู่ที่นี่แล้วคันหนึ่งราคาออกใหม่เป็นล้าน วันนี้เหลือแค่ แปดแสนกว่าบาท เดี๋ยวพามาดูคันนี้ให้เลยมาบ้างบอกเลยโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวขับไปไม่เหมือนใครพี่ โลโก้แดงพร้อมตัว RS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ไฟหน้าเป็น Full LED ฮะล้อแม็กเดิมๆโรงงานยางดันลอปใส่มาให้เรียบร้อยหมดครบ เลน watch ทางซ้ายมีมาให้นะฮะ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวพาดูภายในหน่อย FK นี่เป็นรถที่ไม่ตกรุ่นและราคาแข็งมากนะ ภายในได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตเดินด้วยด้ายแดงแบบนี้ ปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ด้านในได้พวงมาลัย multifunction paddle shift มีให้หมดครบ หน้าจอกลางมีกล้องมองหลังมีนะฮะ แล้วก็ไฮไลท์ของ FK นะพี่ ให้ดูด้านหลังเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้ พื้นที่การเก็บของเยอะสามารถพับเบาะได้พี่ แล้วก็มีนี่ดักกงดักกลิ่นให้หมดครบเรียบร้อยรับประกันโครงสร้างเดิมครับ FK นี่บอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผลิตมาในจำนวนจำกัดเนาะ และรับประกันโครงสร้างเดิมให้แบบนี้ยิ่งหายากเข้าไปอีกพี่ รับประกันโครงสร้างให้เดิมไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำกอไม้อะไรแน่นอนนะ มีรับซื้อคืนสำหรับใครที่สนใจคันนี้พี่ สิบ คนแรกที่กดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามาว่ารถ rare item พี่ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วทักเข้ามาบ้านเขียว at เก้าเก้า เอ็น หรือ at สี่ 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 เอ ครับผมวันนี้เอาตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ